สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Hobbit Bike นะครับ รับซื้อขาย Bigbike ทุกรุ่นนะครับ โอเค วันนี้เราอยู่กับ Ducati M เจ็ดเก้าหก S ทู R Ti นะครับ อย่างแรกเลยต้องบอกก่อนว่า Ducati M เจ็ดเก้าหก S ทู R เนี่ย จะแบ่งแยกเป็น สอง รุ่นนะครับ ก็คือ เจ็ดเก้าหก S ทู R ตัว Standard นะครับ ซึ่งท่อกรองกล่องจะเป็นของเดิมนะครับ ส่วน Ducati S ทู R Ti อย่างที่เราเห็นกันอยู่ในรูปเนี่ย จะเป็น S ทู R Ti ที่เป็นตัวท็อปที่สุดของ Ducati M เจ็ดเก้าหก ในยุคปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก เลยนะครับ ก็คือมีท่อกรองกล่องที่เป็น complete ออกมาจากศูนย์ ก็คือจะมีท่อ Termignoni นะครับตัวนี้ แล้วก็มีกรอง Ducati Performance และกล่อง Ducati Performance ที่หลบอยู่ใต้ถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ ต้องบอกก่อนว่าราคามือหนึ่งออกศูนย์เนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับตัวท็อปสุดของ Ducati M เจ็ดเก้าหก ปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไปนะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัว Ducati M เจ็ดเก้าหก ตัวเริ่มต้นเนี่ยปี สองพันสิบสี่ เนี่ยจะเป็นตัวประกอบไทยและจะเป็นชื่อรุ่นว่า Cross Stripe นะครับ ซึ่งราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นตัวลายขาวลายสีแดงคาดขาวนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัว standard แต่คือตัวท็อปที่สุดเนี่ยก็จะเป็น Ducati ตัวนี้เลย ก็จะเป็น Ducati M เจ็ดเก้าหก S ทู R Ti ซึ่ง S ทู R เฉยๆเนี่ยก็จะเป็นตัว standard ของ S ทู R นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของ Ducati M เจ็ดเก้าหก ในยุคนั้นเลยนะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยยังคงความคลาสสิกดูเห็นไหมครับ ยังคงความคลาสสิก ให้ความคลาสสิกมากๆนะครับ ด้วยความที่มันเป็น Pro Arm ล้อสีแดงแล้วตัวถังสีขาวเนี่ย เป็นอะไรที่ขับออกไปเนี่ยโคตรเด่นเลยนะครับ แล้วก็ คันนี้เป็นรถที่เพิ่งรับเข้ามานะครับ วิ่งอยู่ได้แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน xxxx กิโลอาจจะมีเพิ่มนิดหน่อยตาม อาจจะเจ้าของร้านเอาออกไปขี่กินข้าวแถวๆบ้านนะครับผม โอเค เอ็ม เจ็ดเก้าห้า เอ็ม เจ็ดเก้าหก เอ บี เอส ดี พี ดี พี ตัวนี้ก็คือ บ่งบอกให้รู้ว่าคันนี้เป็นกล่อง Ducati Performance นะครับผมนี่ครับ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบหก โอเคครับผม คันนี้จะมีของแต่งคร่าวๆก็จะมีอย่างที่ทราบกันอยู่ก็คือท่อ Termignoni กรอง Ducati Performance กรองดู กล่อง Ducati Performance นะครับ แล้วก็กันล้มหน้า Motivation นี่นะครับ ยังไม่เคยล้มเลยนะครับ กันล้มเนี่ยยังสวยๆเนียนๆยังไม่มีรอยครูดกับอะไรทั้งนั้นครับ กันล้มหน้า Motivation กลาง Motivation น้ำมันเครื่องก็ยังใสๆอยู่เลยนะครับ โอเค นี่ครับ สภาพโดยรวมของรถถือว่าสวยทุกจุดเลยนะครับ ล้อยางสวยๆเลย ยางเนี่ยต้องบอกว่าสเปคเดิมเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ว่าคันนี้ ได้ทำการเปลี่ยนยางและยางใหม่ๆสดๆดอกลึกๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ เป็นยาง Pirelli Rosso สองนะครับ ตัวนี้ได้ยางใหม่ๆเลยครับผม แล้วก็ทะเบียนสวยด้วย นี่จะให้ดูทะเบียนนะครับ เก้าเก้าเจ็ด ไฟหน้า แอล อี ดี ไฟหลัง แอล อี ดี ยางหน้าใหม่ผ้าเบรกหน้าเหลือเต็ม ผ้าเบรกหลังยังเหลืออีกเต็มเลยนะครับ กระจกทรง ซี อาร์ จี Aero หน้าหลัง แล้วก็ฝาปิดน้ำมันเบรก น้ำมันคลัตช์ นะครับ เป็นของ Ducati สภาพโดยรวมของรถถือว่า perfect เลยนะครับ อ่า ต้องบอกก่อนว่าคันเอ่อร้าน Hobbit Bike ของเราเนี่ย เมื่อรับ เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก มาเราทำอะไรบ้างอย่างแรกเลยคือเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่องครับ แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอ ต้องบอกก่อนว่า เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก เนี่ย สองรุ่นเนี้ยจะชอบมีอาการที่แบบว่าปาวาน แล้วก็เบาดับในตอนเช้านะครับ อาการเบาดับของรถเนี่ย ก็จะเกิดมาจากเอ่อลิ้นปีกผีเสื้อที่มีน้ำมันอาจจะมาเกาะเยอะทำให้ตอนเช้าหรือว่าเครื่องเย็นๆเนี่ย เวลาเราสตาร์ทเครื่องในตอนเช้าเครื่องเย็นๆเนี่ย มันรอบมันจะเบาปึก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 แล้วก็ดับไปเลย อันนี้นะครับ เราทำการแก้ไขให้เรียบร้อย แล้วก็อาการร้อน สตาร์ทไม่ติดเนี่ย เราได้ทำการแก้แล้วนะครับ โดยการนี่ ถอด caliper box ออกไปเลยนะครับ จะสังเกตว่าเวลาเครื่องร้อนจัดๆเนี่ย คันนี้แล้วเราเปิดฝาถังออกมาเนี่ย จะไม่มีอาการฟู่ จะไม่มีการไอน้ำมันดันออกมาเลยครับ อันนี้เราแก้ไขให้เรียบร้อย อะไรที่มันคาดว่าจะพังในอนาคตเนี่ย เราแก้ไขให้ก่อนเลยนะครับ โดยรวมแล้วสภาพรถสวยสดมากๆครับ โซ่สเตอร์เงาๆเลยนะครับ วิ่งน้อยด้วย Ducati เอ็ม เจ็ดเก้าหก S ทู อาร์ ti ตัวนี้เนี่ย สองพันสิบสี่ ปี สองพันสิบสี่ ต่างกับปี สองพันสิบห้า ยังไง ปี สองพันสิบสี่ เนี่ย ก็สังเกตที่ง่ายๆครับ อาจจะเป็นที่โช้คนี่นะครับ โช้คจะเป็นสีเงินอยู่แต่พอปี สองพันสิบห้า ขึ้นไปแล้วเนี่ย โช้คจะเป็นไดสีดำนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นจุดสังเกตง่ายๆ อาจจะมีส่วนอื่นเล็กน้อย อาจจะมีไฟเลี้ยวหน้าหรือไฟเลี้ยวหลัง อันนี้ต้องไปดูกันอีกทีในข้อมูลนะครับผม รถคันนี้ stopper ซ้ายและขวาก็ยังอยู่ครบ ยังไม่มี ยังไม่มีขาดนะครับ สังเกตว่าเนี่ย รอย mark ยังอยู่ครบทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ สตาร์ทแชะเดียวติด ชึ่งเดียวติดแล้วขับกันไปได้ยาวๆเลยครับ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึง นี่ครับผม Hobbit Bike เป็นร้านน้องใหม่ครับ รับซื้อขาย Bigbike ทุกรุ่นนะครับ เอ่อ ถ้าเป็น เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก ปี สองพันสิบสาม ขึ้นไปผมพิจารณาซื้อเป็นพิเศษนะครับผม อ่า ต้องขอบคุณมากครับ และก็สวัสดีครับ